สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอทิวนะครับผม นะเราเรามาดูกำลังกำลังตักดินทิ้งนะครับผมนะ ไม่ได้ทิ้งเราไปไว้ข้างหลัง ให้มึงบอกพี่ว่าอะไรนะให้มาดูเลยนะ
พามาดูรถ
รถทำไม
รถพี่ว่าเขาจะเอาดินลงไง
เขาใช้แมคโครจกอยู่วะ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคอยดู
แล้วทำไง
เดี๋ยวคอยดูดิ
มึงมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่วเขามีวิธี เอาพี่ว่าเขาจะเอาไงนะไม่โคจกลง
กวาดลงเงี้ย
ไหนอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะเอาดินลงยังไงนะฮะรถกระบะ เอาละครับก็คอยดูนะครับผมว่าเขาจะเอาดินลงยังไง มันแปลกจริงไหมวะแฮม
แปลก
มึงพาพี่มาดูเนี่ย
ก็พี่ดูดิมันเป็นไงรถอ่ะ เหมือนรถเดิมเลยอ่ะมันรถเดิมอ่ะ
มันก็ธรรมดาไงมึง เขาจะใช้อะไรเขาจะใช้แมคโครนั่นลงเลยใช่ไหมพี่ เนี่ย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
อันนี้อันนี้คนขับใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นี่อันนี้คนขับ
เดี๋ยวคอยดูเขาลงไงเดี๋ยวคอยดู
มันจะแปลกยังไงมึงวะ เออ เต็มเต็มแล้วดูเดี๋ยวคอยดูนะ
ดู ดู
เดี๋ยวแมคโครก็ต้องตามไปแน่
โน่นเขาถอยไปโน่นแล้วแมคโครอ่ะ
เฮ้ยแมคโครไม่ตามไปเหรอวะ
ไม่ตาม
เอ้าบ้าเปล่า
เขาโกยลงเปล่า
ดินเยอะเอออาจจะโกยลงอ่ะ
ไม่ใช่อะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มาดูมาดู อาจจะโกยลง อาจจะโกยลงนะฮะ
โอ้ย
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นแล้วเฮ้ย
<laughs> เป็นไงผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
อะไรครับเนี่ย นี่นะที่มึงพาพี่มาดูอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เป็นไง
กระบะดำได้ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันแปลกกันแน่แฮมนะ
เหมือนรถเดิมป่ะ
โหดูดิดูดูดูข้างล่างดูข้างล่าง นี่โอ้ยเหมือนรถใหญ่เลย
เอ้ ย
โอ้โหก็เท่ครับน้องๆไป ดูมุมไกลๆนะฮะนี่
เป็นไงผมบอกแล้ว
จริงว่ะเฮ้ยเขาไม่ต้องใช้ไมโครใช้จอบเลยวะ
เป็นไง ผมบอกแล้ว
แม่งสุดว่ะ ฮะ